ครับสวัสดีครับ ส่งสายไปเลยเนาะ เมื่อนี้แต่ไม่รู้เป็ดหัวมันท่านร้อนเนี่ยเก็บเก็บออก เป็ดตัวใหญ่สักบาทสองร้อย
สองร้อยสี่สิบครับ
สองร้อยสี่สิบแสดงว่า สองโลสองเลยเนาะ
สองโลสี่
บ่
เออ
โลละเท่าไหร่โลละร้อย
โลละร้อย
โอเคครับ สี่ทุ่มแล้วมื้อนี้
ข้อยก็ว่าซั้นล่ะ
แสบเพื่อ
โดดละ
มาครับมา คั่วเป็ดละส่ง เดี๋ยวอยู่ พอได้กินนี่ครับ เนื้อล้วนๆเลย อ่ะทุบมาใกล้ๆ เนื้อมัน มันดีอยู่ ท่านเป็นเป็ดพันธุ์อหย่างมันก็เป็นแล้วแล้ว เนื้อแล้วแล้ว โอเคอยู่ เนื้อมัน อ่ำครับแซ่บๆไม่รู้มั้ยอ่ำต้ม โอเค ครับต้มฮะ ข้างเรียบร้อยแล้วอยากบอกอยู่งั้น แซ่บๆครับ ต้มส้มถ้าเป็ดเป็นมันครับมันดี น่าจะเป็นเป็ดปักกิ่งนะโตขาวครับเนื้ออยากเล่าแล้วเนาะเนื้อไม่ค่อยหลายเลยตั้งเป็ดบ้านพันบ้าน อ่ำครับแซ่บๆเผ็ดๆเลยจวดๆโอเซ่
แบบมันเป็นแบบ
ควรห้อยไห้ห้อยไห้ มันลงไปก่อน ระวังเลย ผัดซะก่อน
ไม่ได้บอกเคยหน่อยมัน ใส่พ้นนั่นกงไหนเลยมัน ไอ้บอกยืนดอก
เซเซ
หมูไอ้ไอ้ออกรอยนึง
มัน มันหลายครับ
ได้
ฮะ
ถือให้ ถืออยู่บ่
หมด หมด เตรียมเลยอุปกรณ์ทางคุณเนาะ
เอายังไงเตรียมยังไง
ค่อยพักค่อยหยาไปเลย
ฮะ
ค่อยพักค่อยยังไงมา จัดลงไป ตับ เนื้อ ไป ตับลงไป
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย ล้วนเดินต้องมาหลับ มักเลือดก็ใส่เลือดก็มักใส่เลือดก็ใส่เลือดลาใส่เลือดดิ
พ่อ
เขาเขาบอกมาเขาไม่มีเงี้ย ไอ้จะบอกมาหลาย โอ้เซ่ มันเงียบครับ บ่
เจ็บเดือนกับปี
เสียบเดียว
แต่แบบงานสาม
จัดแล้วสมอยู่อ่ะ
มันคือรถอยู่ส่วนสมัยลานโจ๊กกันโดนโดนมาโดน
เฮ้ย ถ้าบ่ว่าจะนี่ถาม
สมอยู่
มันพอดีไปมันนัวไปมันโอ้หรอวะ
เดี๋ยวแต่คนหมักเนาะเจ้ากับซีมึง
สรุปแล้วเขาคงได้แล้ว
ว่าเรา อันนี้ก็วด
มั่งเลยวะ
หลังๆมาเราแม่งโคตรเสีย
บอกรสชาติว่าถือกันอยู่ นี่แหละ
อีดับหนึ่งเลยใช่
นี่ละ เก็บเตยจัดให้เลย ให้กินอยู่ลาบเป็ด ไม่ได้กินโดนหรอวะ กินถ้าเขากล้องสิ มือนี้แซ่บแน่นอนมา
บ่เฮ้ย
ไปเลยของสุรสเตย เตยเลยเฮ็ดสู้กินเออเต็มที่รส นี่ ใส่ไปเลย
บีบเลยสิ
อืมโอเคพอ ผักแซง เต็มแม็กเลย
เชฟเตย
เตยตะวันเผย
ตู้ดิ
เออ
ใส่นาวด้วยแพรวนิดหน่อย
ผู้ไปผู้ไปผู้ไปงานใจบอก
แพ้ว
อันนั้น
บีบเลยนาวบีบใส่เลย
แต่ว่าไอ้จะได้ไปอยู่
อ้าวบีบใส่เยอะ
ไอ้จะไปยัง
ยังไงแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวว่าได้มีหมึกจอม
บีบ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 
ใส่เสื้อกันยาวสีแดง
เสียบเตยจัดให้มันแซ่บบ่แซ่บเลย มีเลือดพร้อม
ไอ้
สองสูตรเหมือนเดิม
เสือดำเสือกบ
เดี๋ยวนึง
แสดงว่าบ่แม่น
โอ้ไอ้จะไปยังว่าไอ้อยู่หลัง
คนเลย
เปล่าเดี่ยวกลับไปด้วยว่าไอ้แล้วขี่ลำกลไป
โอ้
แต่ว่าน้ำบ่ดัน แต่ว่าน้ำบ่
เอาไปอะไรกันเดี๋ยว
เอาพริกเข้าไปใส่
ขี่น้ำไป
นี่นี่
ไม่ขี่เท้าไปใช้
ว่ากูไปล่า
ใส่เข้าไป
มาเป็นขี่ไปหวัดเดียว
บ่
ได้ไปเก็บ
ไอ้ขี่ ไอ้ขี่แล้วไอ้ขี่แล้วเร็วเออเปล่ามีต้องแต่ว่าไก่
ใส่ข้าวคั่ว ไม่ได้แกง
เลย
ให้ยายให้ยายเนี่ย
อย่า
ให้เยก
เอออย่า อย่าช่วง
คน ฝีมือเด็กหน่อยได้สูงมันเนี่ย
เชฟเตยแห่งที่ตอนเตย เจ๊อะนี่เอาไอ้
เดียถ้าเบิ่งครับเขาบอกเดียเขาจัก
มันเดียกับบ้านอีกเลยแหละระวังอยู่ของมึง
ครับเขา
ยิ้มทางไหนมันย่อยไปย่างย่างเดียววะ
ไปละจะไปส่งมือเนี่ยอีกว่ามึง
เจอเนี่ยบางเดียว
กูหาหมอเนื้อเด้อ
เอ๊ะขากลับพ่อดังครับเดี๋ยว ตรงนักหนาไว้
ตั้งไหน
เฮ้ย
โอ้เจไรเจไรโว้ยไปออกไปมากเลย จะได้ปากขาวได้หลังมาเลย
ยะมาซิมยะ
กูบอกว่างได้มือมือมือขึ้นนี่
เอาผมไม่ได้ออกมาดิ
กูกูบอกว่างกลับมาก็กูบ่ได้นี่
ไอ้ยะซิม หาซิม
คอยก็บ่ จะต้องโทษซุมนี่
เอามือมา
ใช่ใช่
เอาจำไว้
เดี๋ยวไปซิมเนี่ย
เดี๋ยวนะจ๊ะ
อืมซิมเตย
บางเดียมันโทษเขาว่ะ
จะเฮียมจะเฮียเสียของ
แซ่บบ่
เงินบ่อย
อืม
ตัวว่าหยัง
อันตรวจมาเข้าลงมา
บ่ซิมดอกกินเลย
เศร้า
หวย
ยังไงจางยืม
อืม เอาบางเดียเฮ้บางเดีย
นาวอีกไอ้
ว่าเข้า
เน่าบ่
อันซิมอยู่
บักนาวบักพริกไอ้
เอา บ่เผ็ดบ่
เจ้าว่าที่สั่ง
บ่เผ็ดไอ้เผ็ดบ่พอ
บ่
ของบ่สม
เอาเตยยัดไป
บ่ซ้ำเมื่อคืน
จัดไป
เป็นไงครับยะอ้าวดูต่อ
เป็นไง
ซอสปาก บ่ซัดดอกมันหอนนี่คือ
จะมา
ถ้ายังอีก
ไอ้ บักนาวไหม
ใส่ให้สวยฟาดหนางเนี่ยเดียว
เน่าเน่า บ่เปรี้ยวมันบ่
แม่นเลย
นั่นเดียใส่เป็ด
นั่นน่ะ
แบบมันเจียวเร็วจังเลย
นี่ดิ
น้ำดื่มเลย
ต้องใส่
ต้องดีเก่านะ
ใส่ใส่อะนี่กลับผมว่าแบบ
เออตัวต้องไปผ่าตัดผมหอมผ้าเลย
จะว่าได้เค็ม
ไม่เค็มไม่เค็มมันสมรส
แกว่าได้เค็ม
โอเค
ยังไงกูตัดไหนวะ
ให้ตายเหรอ
บอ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 
เค็มกับฝีมือเจ้าของเตย
สตาร์ทเครื่องตัดหญ้าได้ไหม
อยู่เอามันลีลาเอาอาบน้ำก่อนนี่ยังน่ะ
อืม
ความัน
เสียลง
แมงยามส่วนน่ะ
เอาบ่
ตักให้สองจาน
แล้วอาบน้ำพอพันก็ตีหยอกอย่างเงี้ย
จะว่าเรื่องยังนี่
เอาเหรอ
เสีย
แอน
นั่น กลับมา
ตักอีก
บอกว่าฟัง
อันละสองอัน
ยังลงมามาวงนี้พาสูบเลย
ให้ขึ้นมา
เอานะ
ให้สองอันเต็ม
จ้าก็ไม่ได้สูบเพื่อนแกไปจมนะ
เออเพื่อได้เป็นแม่ค้าใส่เบิร์ด
ก็ไปชวนรวมมามาอยู่
ลงไปพวก
การจะมาบ่มีรถ
อีกนี่เราใส่
ด้วยงูบอกข้าออกมากับบอกออกมา
ใส่อีก
มึงคือว่า
ที่ออมบ้านหนึ่ง
มึงคือว่าหางัวเรากันขี่มาด้วยก่อน
เยอะๆเลยให้มันเหลือจานนึง สวย
ไปซื้อหมาขี่มายามออกมา
เออให้นี่
ยามออกมาเรียนไปขี่ออกมาเลย
พอเอาเลือดใส่พอพอพอ นี่เอาเลือดใส่
มอไซค์ ธรรมดาโอ้เท่าต้องกัน
คน
เออแล้วว่าใส่ดู
เย็นอยู่บ่
อืมว่ากูได้ขี่มอไซค์ยามขี่เขาไกลไกลมอไซค์ออก
อำเลือด จะได้คอยมันสึกเสือ ตอนนี้ปรุงอีก
ขี่แล้วมันทางกันได้แต่ต้อง
อ๋อ
แต่ต้องใส่ป้ายทะเบียน
ของใครนี่พ่อ ของใครนี่
ก่อน
สบายอยู่มัน
ตักมา
สบาย
ใส่นี่
ตีตัวต้อง ต้องมีป้ายทะเบียนใส่ลังไม้
โอ้
ใส่เบิดเลย
ทางมา แดงอะไร บ้า
เชฟเตยพาเพลินโอเคครับ
ไปยัง
แซ่บ เออ
โอ้ย
เสียบ
ช่วงนี้เราค้นหายกูว่า
เสียบดีไอ
อืม
นะครับเดี๋ยวไอ้กันนี่หรอก มาที่หนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ขั้นตอนแรกก็ได้เดี๋ยว เอาเป็ดมากก็ได้ไล่กันล่ะ โอ้โหละเงิด
ได้สองรอบพุ่น
พูดนึกว่าบวกความชั่วไปอีกอยู่
มันหลุด มันหลุดบ่
อืม
บ่ได้มัดยัง
มันอยู่มันหลุด
บ่ได้คัดปีคัดยัง
เดี๋ยวว่าปล่อยให้มันแล่นให้เขามันย่อยกัน
อืม
ไงยะโอ้ยว่ะ
ลูกกูด
นี่กลัวให้เตยแล้วให้ตูกินใช่ไหม
งานมันมาไม่ได้บ่ เดี๋ยวเก้าอี้นั่ง
เดี๋ยวอื่นขัวไก่เขา ไปก็ว่าจะเป็นงมหอยกัน
เห็นไหม
หลายแนวเถอะ
ผมหาอะไร
เนาะ
งมใส่ดิเนี่ย
อยู่แล้วไอ้ภาพไป ไปก็ไปรถแต่ว่ากูได้ไทย
บ่อยู่
ดิว
กินไปแล้วเราหอยงมขึ้นมา
จนหน่วยใหญ่ดีเด้เขางุ้มมือน่ะ
เมื่อไงครับ บอกแม่งงอ่ะ
เดี๋ยว
ใครเป็นงมมาแล้ว
ให้
บอกแม่ไหน
ให้บ้านปลาม่วงไปไปงมไม้ใส่บัวซื้อเอาไม้เถาแก่ข่อยเฮ็ดกินอยู่มื้อนี้
บ่
แม่น
เขาเป็นสื่อบ่เนาะนะ
บ่รู้ว่าแล้วก็เขาเอามาส่งปุ๊บเขาเอากลับไปงมต่อเลยเด้
สรุปแล้วเห็นบ่งมหรอบ่ว่าที่
บ่มันหยุดนี่บ่ไอ้
ว่านาทันวะ
นนเออนาท่านนี่ล่ะ
นวลท่าน
นาหรือนน
โน่นทันไหน
นานท่าน
นาท่านกับทางคำม่วง
พ่อผู้เล่นน่ะ
แม่นได้
บ่จากหยังมันท่านท่านนี่ล่ะ
มันก็สิแม่นอยู่นะแม่นเบิดน่ะ
โน่นทันไหน
ตะกี้ก็ไปหาไล่โอ้ยมึงก็รอไม่ได้หรือไงมึงก็สอดมา
เดี๋ยวนะ อิหยังของเจ้า
มันมีอันนั้นมันอยู่หม่องมันจะเฮาต้องเคยไปอีหลีแบบล่าสุดเนาะ
ห่วงยางใช่
ถามว่าล่าสุดหนู
ให้จูบไป
เล็บเสียก็มี
เฮ้ยหอยดูด
ยังก็
ไปเดียว สมด้วย ได้ปะ
ครับผม
เก็บเตือนแน่นอน
ผู้บ่าวกทม
ยอดจมไป
คัดไว้
เบาครับตะโกนหน่อย
ตัวเฮ็ดหลายเป็นหลายเมนูแล้วมึง เดี๋ยว
เดี๋ยวถามนี้ให้ด้วย
เฮ็ดเป็นหลายเมนูเลยตัว
งานเรา
นี่บ่
อืม แกงก็บอกเราไม่ฮัดให้เบิดแล้วกู
ไร
ทอดไข่นี่ห่วย บ่มามานี่ปล่อยเลยแล้ว
ใหญ่มากจังบ่ได้ยาก
อืม ตัวมาหน้าปล่อยเลยดิ
จังหา จังหากิน
เฮ็ดเอารถ
ยังบ่ได้ไปมา
มันก็เฮ็ดได้กินย้อนนี่ ฮัดให้นะ ลูกเดียฮัดกูซักปล่อยปีคือเขา ถามให้อ่ะ
คือก้อยปลอมวะ
บักยาเนาะ ใส่บักยานี่
อืมเดี๋ยวอีกหนึ่งเขาไปหาของกระป๋อง
มันจะได้ของมันนั่นนี่ปล่อยซื่อ
สามหยุด
ได้หน่อยบ่
ๆแน่ได้เก็บไปตรง
โอ้ย
โอ้
พอกินอยู่ด้วยล่ะ
เกินแล้วหาตัวพ่อเหรอ
นี่ปล่อยวัด
กินพ่อนี่นะโอ้ย
มันพออยู่ด้วยนั่น ใส่ม่วงหน่อยบ่ค่อยหวานจัด
ก็ดีแท้ ไปวัดพร้อม
ดีตัวบอกหลวงพ่อผมเนี่ยอืมมันทำ
บ่ พอว่าให้เด้อเตี้ย
อืม
อย่าว่าเด้
จังหน่อยให้มันมาหล่อหมูเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวหน่อยมาเอาวะ ยาได้ยา
เอามาฝากเลี้ยง
บัวแม่นไม่ได้
มันตัวน้อยอยู่แล้ว
บริสุทธิ์แล้วแดดเท่านอน
ฝากเลี้ยงก็ซื้อแล้วปีหน้ามาเอา
อืม เดี๋ยวมันใหญ่ก่อน
มาเติมไปแล้วกล้องกี่ก็เปลือม
กี่ไม้ได้พร้อมนะ
งานกี่เลียวเห็นบ้างว่า
ขอทายอยู่ขอทายนะ เดี๋ยวก็กลับอีกแล้วมื้อนี้ก็
มันอยู่บ่เนี่ย
อยู่พุ่นเขาแซ่บที่บ่เดียว
อืม
ฮะ
อืม
แซ่บอีหยังกินแต่ว่ามาที่ออกเลี้ยงตายห่าแล้ว
ตีแต่อีหนูตีแต่บา
มันมาครึ่งเดือนละ
หึ ว่ายังของยายเนี่ย
มันมาครึ่งเดือนละ
โอ้ยนี่ต้นศาสตร์วะ การเงินงามออกเว้ยแบบนี้
เขาเลย
หน้าทอกกระด้งนี่บ่
ว่าบักเบียร์แม่งจำ
บ่เดียว
ไปเบิดเลยว่ะ
หน้าบักไงติ ใครล่ะวะที่อยู่เนาะ เอาก็เฮียสู มันไปใส่ในความบ่
หึ
นี่มั้ย
แม่นได้ มึงสิได้บ้าไม่ได้คอยจะข้ามฟากได้บัด ข้ามฟากเลยมาเนี่ย
ครับ เรือไปเลย เหมือนมันหน่อย
มาคงหลัก เลยสงกรานต์
พูดอย่างนั้นแต่เพิ่มไว้ มันบอก
บ่
ว่าแม่นบอก
นอนนอนนะ
อืม ห้องแพ้ล่ะห้องแพ้ล่ะ
เมื่อไหร่
อืมเขา ครับเนาะ
จะมากเลย
นะคือบ่เก็ตมันเนี่ยจงมันไปยังไง
ครับเดียว เหนือมันมันอยากหน่อยกว่า เป็ดพันธุ์ไทยบ้านเฮาอยู่
นั่นนะ
ขาวดำนะ
เดี๋ยวปล่อยสองเทียนเนาะ ได้คบกันมันสั่น
สวย
ขอไปคบหนาเงี้ยนมาเล่นแล้ว
บ่
ฝุ่นเลียนเขาอันใต้รถพร้อม เลียนคบจนเลียนคบจนเกือบขาดเนาะ
มีผู้สัวที่แบบกัน
มันแล้วมัดมัดคานเป็ดบ่ดี
มันนิ่งกัน กูยักอยู่ บางนี่ก็ใส่บางนี่บางนี่ก็ตู้ใส่บางนี่
บ่ รอบแรกเขาวางไว้ข้างหน้า
อืม
มันตก
เอาแม่รัดแม่รัดแม่ก็บ่รัด บ่บ่ล่ะ
เป็ดไอ้
อืมอืม
แต่คือก่อนเนาะ
บ่ยอม
แล้วมื้อนี้ก็เครื่องเดินเบาก็นะมื้อ หรือว่าใคร แซ่บอยู่
นี่เช้าเป็นอาหารเยี่ยงไปกินได้เลยอีเหี้ย
ไก่กับสแตนบายแล้วตัวนึง ไม่ยับไปหรอวะอิ่มหรอ
นะครับ
อืมแซ่บอยู่อ่ะ
แซ่บมากไอ้
จะหมักอย่างเดียวมึง
มากมาก
อืม
ไอ้ดอน
เอาไปตะลุยแก้บักยาวเขาไปหลุมแพ้มันบ่ เนาะ
อย่างนี้เอาไว้
ไป
แต่ว่า
ไปจี้ไปจี้ย้ายมันให้ย้ายมันให้ให้แม่มันให้
ไป ไปนั่งอยู่นั่นได้การกูวะ
เออ เนาะ
ไปนั่งอยู่นั่นก็ได้การอยู่
จักมือเนาะ
ตู่มันวะ
เออ
มันมีตูบแล้วว่างเหรอเวลา
ฟางกระซัง
โอ้บอกโคตรดีเลยบ้างนั่น
ฟางเห็ดไหม
บ้าง
บ่เหียดเลย
มันสวยหมวกเขา
สำคัญกับยัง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 บ่ทันมาเหรอมึง
จะไปกวนจักมือจะไปกวนจักมือ อยากกินปลาขาวนะ
มองบางอย่างก็ดีกันมองซุ่มนั่นก็ได้
ปิ้งปลาขาวทึ่งแพ้
ไม่ต้องแพ้หรอกดีหลม ที่ต้องมองไม่ซะ
จิ้มหาย
มันบึ้ดเหรอแพ้กูว่า
จิ้มหายเบิดแต่ทอจิตมานี่
มันโดดไปโดดมาอยู่หั่น
คนเป็นแสนที่ประเทศนี้
เออ โอเคครับ
หาห่วงอย่างเนาะเคลียร์กัน
สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับคลิปนี้ก็แซ่บๆคือเก่า
อืม
ไปแล้ว
เนื้ออ่อนๆเลย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ